แต่งแล้วขนุนตัดสูทหรือยัง
ฮะ
แต่งตัวให้หล่อหน่อยรู้เปล่า
ตัดสูทหรือตัดสูท สูทสีมะละกอเลยชอบ
สีอะไรอ่ะ
สีส้ม
อ๋อสีโปรดเลยอ่ะ ชอบ ชอบสีส้ม
ส้มอ่ะ ชอบเหรอ
ใช่
เดี๋ยวตัดสีส้มไปเลยเอาแล้วก็เอาเนคไทสีอะไรดี
เน็กไท
เนคไทสีดำ
อืมลาว สีเหลือง ทางกันดี สกุล รองเท้าสีแดง หมวกสีเขียว
แดกได้เลยนะ
หิวพอดีหิวรวมมิตรพอดี ขนุนเลย ตลกเลย
อะไร
อารมณ์ดีไง
กางเกงกางเกงสี
ป่านนี้ราณีก็คงจะเตรียมชุดเจ้าสาวแล้วนะ
อ่ะไป
ชุดเจ้าสาวสีอะไร
ชุดเจ้าสาวสี
พี่พี่สีม่วง
อืมสีดำ
ถึงแล้ว
งานแต่งไม่ใช่เป็นงานศพ
ชุดราตรี
แผ่นดินของพี่อัศนัย
ปากเป็นเวียนเวียนมีพิรุธ
อย่ามีพิรุธนะ
ฟุ้งฟิ้งมาก
ไม่เอาฟุ้งฟิ้งไม่เอา
เอาอะไร
เอาโฟฟัด
คนจะมาเยอะหรือเปล่างานเราจะต้องยิ่งใหญ่เลยนะไม่ให้ราณีอายขายหน้าเขา
เยอะ ไม่เสียงอะไรเลย
แต่งกับเราอัศนัยแล้ว
ขอเดชะ
อายเราอัศนัย
ถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
ใครเอาลูกนิมิตมาถวายนะ
อืม ไม่รู้นิมิต เนื้อ
อะไร
เนื้องอก
โอ้แม่คุณผ่าตัดเถอะ นี่พอนมมาเข้าเฝ้าเราอัศนัย มีชื่อว่าอะไรกันบ้างเหรอ
กระหม่อมฉัน ให้นามว่าธนูพะยะค่ะ
นายธนู
เก้าโมงฉันสนิมพะยะค่ะ
อ๋อ
ใครพูดอยู่ตรงนู้น เสียงมันไกลจัง
ธนูกับสนิม
ธนูกับสนิม
เคยได้ยินบ้างไหม
ไม่ใช่ไม่ไม่เคยได้ยิน
สงสัยจะเข้ามาใหม่
มางานแต่งหรือเปล่า
อาจจะใช่ก็ได้
เออใส่สีเหลืองนะใส่สีเหลืองงานแต่งอ่ะ
เงยหน้า เงยหน้าเงยหน้าขึ้นได้แล้วให้เราทอดพระเนตรหน่อยสิ
ขอให้พระองค์
เห็นหน้าเห็นตากันแล้ว
ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
เอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
ขนม
อ่ะ
เฉยๆไว้
ดูรางวัลหน้าเวทีครับ
หน้าตามันคุ้นๆ
คุ้นๆนะ
พระองค์ท่าน
ทำตัวทุเรศ
ทำตัวอะไรทุเรศ
เดินไปเอารางวัลไม่เรียกเราเลย
เป็นของเขาหรือเปล่า อืมพระองค์ท่าน ต้องให้ไอ้สองคนเนี้ยนะแต่งชุดสีสีกรม กรมกรมธาตุ
สีกรมท่า
สีกรมธาตุ
ทำไม
ให้มันมนมนหมองหมองไปเลย ชื่อมาจากชื่อธนูดีนะ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวอะไรกันนะ
เลอะเทอะ ไม่เกี่ยวเลย
ไปเรื่อย ของท่านหน้าตาไม่เคยเห็นมาก่อน
แต่ว่าหน้าคุ้นๆ
ใช่
แต่นึกไม่ออก
เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะแต่แต่คุ้นๆน่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร นายธนูใช่ไหม
ใช่พะยะค่ะ
อ๋อ โหดูนี่เดินทางมาไกลใช่ไหมหูนี่รี่มาเชียว หูถ้าไม่มีหูนี่ปลาไหลเลยนะ
พระองค์ท่าน
โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่พะยะค่ะ
พระองค์ท่าน หูมันบีบบีบลงมาหูอะไรมาหูลงหูลี่ไปโถ เออ
อะไรนะแล้วเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย
หูลี่
ฮะ
หูลี่
ฮะ
หูมันลี่
อ๋อ อืม ลี่นะ
เออ
ไม่ใช่มันมันทับกันอย่างนี้ไง
อ๋อหายแล้วพะยะค่ะหายแล้ว
เอาหูกลางออกมาเอานี่ไปทับไว้มันหูมันก็ลี่
พะยะค่ะ
ท่าทางคงจะเหนื่อยใช่ไหม
ก็นิดหน่อยพะยะค่ะพระองค์ท่าน
เดินทางมาจากแผ่นดินอะไรกันนะ
แผ่นดินศรีรัตนาพะยะค่ะ
อ๋อแผ่นดินศรีรัตนา อ๋อ นั่นเป็นแผ่นดินพระผู้มั่นของเราอัศนัยนี่ ดีเลยเราจะได้ต้อนรับเป็นอย่างดี และเดินทางมากันแค่สองคนเหรอ
ใช่พะยะค่ะ
เก่งไม่เบาเลยหายเหนื่อยกันหรือยังล่ะ
เออเขายังชั่วนะพะค่ะพะยะค่ะ
ดูแต่งตัว อากาศก็ร้อนอยู่แล้วใส่นู่นนี่ทับเต็มไปหมดเลย คงจะไม่ชินนะสิแต่งมานานหรือยังล่ะหรือว่าเพิ่งแต่ง
ก็เพิ่งจะแต่งนะพะยะค่ะ
เฮ้ย ว่าไงนะไงนะ
แต่งมานานแล้วพะยะค่ะ
อ๋อ
ถามเยอะ
แต่งมานานแล้ว
ใช่พะยะค่ะ
อืมถึงว่าสิดูเข้าท่านะธรรมะทแมงดี ชุดนี้นะ ดูน่าใส่ดีเนาะ
แต่จะชอบมันนะ
พะยะค่ะ
ดื่มน้ำหน่อยไหมขนุนเดี๋ยวเอาน้ำมาให้แขกหน่อย
ไม่เอาไม่ให้ใครกิน
ไม่เป็นไรพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรเหรอหายเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะ ฮะ
ใช่พะยะค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเรา
ผู้หญิงไหมคะ
เฮ้ย
ผู้ชายผู้ผู้ชายพะยะค่ะ
อ๋อเป็นผู้ชายใช่ไหม
คือว่าเก้าของฉันตื่นเต้นนะพะยะค่ะ
อ๋อเป็นผู้ชายหูรี่ ร่วงมาอีกแล้วนะมันทับกันนะ
ไม่พะยะค่ะ
หูไหม
เอาเถอะเอาเถอะเราไม่ถามอะไรเยอะแล้ว
ดูจะรำคาญนะ
เดินทางมาเมืองเราน่ะ
พี่จ๊ะ
มีเรื่องอะไร กราบทูลเรามาได้ หรือว่า จะมารองานแต่งงานของเราหึ
คือว่าเก้าของฉัน นำทองหนึ่งหีบที่พระองค์มอบให้กับองค์หญิงราณีมาถวายคืนพะยะค่ะ
เอาทองมาถวายคืน เพราะอะไรกันนายธนู เราอัศนัย มอบทองหีบนี้กับราณีพระคู่มั่นของเราไปแล้ว แต่ทำไม ต้องนำมาคืนเราอัศนัยด้วย อีกไม่กี่อีกไม่กี่วัน ก็จะถึงงานแต่งงานของเราแล้ว เพราะอะไรกัน บอกเรามาได้หรือเปล่า
องค์หญิงราณี ทรงทนไม่ได้ที่ต้องแต่งงานกับพระองค์ ตอนนี้องค์หญิงราณี ทรงกั้นใจตายแล้วพี่ค่ะ
สร้างความตกใจและเสียใจ แต่พระองค์จะรู้หรือไม่บุคคลที่มากราบทูลให้กับพระองค์ได้ทรงทราบ เขาคือพระราชธิดาราณีครับ
น้องราณี ถึง จุด ฟังแล้วแทบหยุด หายใจ โอรสกษัตริย์ อัศนัย แทบหัวใจ หยุดนิ่ง เหมือนถูกหอกต่อหู เหมือนถูกตะปู ตอกเล็บ เหมือนนิ้วเนื้อถูกเข็ม เหน็บ มันแสบอักเสบหลาย สิ่ง เหมือนทศกัณฐ์ ก่อเรื่อง ขึ้น ในเมืองลงกา แต่เขาทำกับสีดา แต่ฉัน มาฆ่าผู้หญิง เธอเจ็บปวด ไม่ปวดชี เธอคิดหนี ไปคนละชาติ ยอมตาย ไม่ขยาดแม่องอาจ อย่างยิ่ง เธอเกลียดฉัน เธอกลั้นใจ เธอหนี ฉัน ไป จริงๆ ขอบใจมากนะกาญจนี ที่ เจ้าได้นำทองหีบนี้มาคืนแก่เราอัศนัย แต่ว่าเราอัศนัย เคยมอบทองหีบนี้ให้กับราณีพระคู่มั่นของเราไปแล้ว เพราะฉะนั้น เราขอมอบทองหีบนี้ให้กับเจ้า แล้วแต่บุญวาสนา ว่าทองหีบนี้จะเป็นขององค์ศรีรัตนา หรือว่าเป็นของเจ้าก็แล้วกันนะ
ขอพระทัยพะยะค่ะ
ราณีคงจะรังเกียจเรามากสินะ ถึงกับกลั้นใจตาย เพื่อหลบหนีพิธีแต่งงาน
ยังไม่รู้ว่าจะไปถูกหรือเปล่า
เราอัศนัยมันคงน่ารังเกียจมากสินะ
เส้นมาบุญ
น่าเสียดายนะ
เส้นบ้านเธอดิ
คนเราเนี่ยมันเลือกเกิดกันไม่ได้
ก็ไม่ไกลจากบ้านหนูไง
เหรอ
น่าเสียดายที่ราณีมองข้ามหัวใจของเราไป
เข้ามาทางแยกปทุมอ่ะ เข้ามาทางเส้นในอ่ะ
ความรักของข้า มันอาจจะยังคงมีค่าไม่พอที่จะเหนี่ยวรั้งจิตใจของราณีไว้ได้
เมื่อยปวดแขนจังเลยวะ
ปวดเซไม่ปวดได้ไงล่ะ
หากแม้ว่าชาติหน้ามีจริง
ไม่ปวดได้ไงล่ะอ้อมไปอ้อมมากันเนี่ย
ขอให้เราทั้งสองคน
คอยดูเฮ้อะพรุ่งเนี้ย
ลุกไม่ไหว
ได้เกิดมาคู่กันอีกครั้งเถิดราณี ถึงแม้ว่าเจ้าจะตายจากข้าไปแล้ว แต่ใจของข้าสนาย
อันนี้ความละเอียดเท่าไหร่
ก็จะขอรักและคิดถึงแต่เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น
เออเดี๋ยว จำไม่ได้แล้วว่าแต่ตอนแต่ตั้งค่าเอาไว้ละเอียดสุด
ราณี เราขอขอบใจเจ้าอีกครั้งนะราณี
เออเมมที่ใส่ใช่ไหม
ที่เจ้าได้นำข่าวเรื่องนี้มาถึงได้รับได้รู้
เออสามสอง
ไม่เป็นไรพี่ค่ะ
ไม่พอหรอก
หากแม้ว่า
ไม่พอ
เราอัศนัย
ใช้สองอันอะ
ได้รู้ข่าวนี้
ตอนนี้ไอ้นี่เต็มแล้วฮาร์ดดิสก์
ในวันงานแต่งงาน
เดี๋ยวต้องซื้อใหม่ เต็มหลายอันแล้ว
เราคงทำใจยอมรับไม่ได้อย่างแน่นอน
เปล่าคุยเรื่องนี้นี่คุยเรื่องกล้อง
เจ้าควรรีบเดินทางกลับไปดินศรีรัตนา
เอาน้ำตา
ตะวันจะตกดินแล้ว
เอาที่มีน้ำตา
จะเดินทางลำบาก เอาไว้พรุ่งนี้เช้า
อาบได้ไม่ได้อะ
เราค่อยเดินทางกลับไปดินศรีรัตนาก็แล้วกันนะ
เมื่อกี้เหรอ ได้แต่ว่ามันไม่ได้จะพะมันไม่ได้ตอนไหลมันได้แต่เป็นทาง
ขอพระทัยพี่ค่ะ แล้วพระทัยของพระองค์ช่างประเสริฐนะ ถ้าองค์หญิงราณีได้รู้ คงจะซาบซึ้งไม่ใช่น้อย กระหม่อมฉันทูลลาพี่ค่ะ
ที่พักของเจ้าอยู่ด้านนี้นะ
น่า
โชคดี
เนี่ย